ช่วยคิดช่วยทำโดยเฟอร์เมนเต้ชาหมักคุณภาพดีดื่มง่ายได้ประโยชน์ ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ เฟอร์เมนเต้แอลกอฮอล์ hand spray กลิ่นชาเขียว
เริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยเฟอร์เมนเต้ เฟอร์เมนเต้ประกอบด้วย DSL และ EGCG เฟอร์เมนเต้มีวิตามิน B1 มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของหัวใจ มีวิตามิน B2 ที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาท เฟอร์เมนเต้คัดสรรส่วนประกอบจากวัตถุดิบธรรมชาติ
ต้อนรับสงกรานต์ด้วยเฟอร์เมนเต้ Family Set ซื้อชุดเฟอร์เมนเต้พร้อมพวงกุญแจปันรักเพื่อมอบให้คนที่คุณรักในราคาเพียง 1,299 บาท ตั้งแต่วันที่ 16 มีนาคมถึง 30 เมษายน 2565 เฟอร์เมนเต้รสชาติดีมีประโยชน์
ถึงแม้ว่าต้องทำงานตลอดทั้งวัน แต่หญิงให้ความสำคัญกับการดูแลเอาใจใส่ตัวเองเสมอค่ะ หญิงดื่มเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ ชาขาว ชาเขียว ผสมสมุนไพร หอมละมุน ดื่มง่าย ชาขาวผสมสมุนไพร ตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำพบกันทางช่อง YouTube ช่วยคิดช่วยทำเป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะวันนี้เราจะมาติดตามสถานการณ์โควิด -19 แล้วก็สถานการณ์การสู้รบในยูเครนกับรัสเซียกันนะคะวันนี้อาจารย์ดร.ศุภวุฒิ สายเชื้อที่ปรึกษากลุ่มการเงินเกียรตินาคินภัทรอยู่กับเราสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
วันนี้หลายหลายข่าวหลายเรื่องทีเดียวแต่ว่าเราจะไม่คุยเรื่องวิลสมิธถูกไหมอาจารย์ออสการ์เราไม่คุยนะเราคุย
<laughs> อันนี้ไม่รู้จะคุยยังไงนะครับอันนี้ไม่รู้จะคุยไม่รู้จะวิเคราะห์ยังไงนะครับผมคิดว่า
หรืออาจารย์สนใจ ไม่รู้จะคุยยังไง ไม่รู้จะวิเคราะห์ไม่ถนัดนะต้องถนัดเศรษฐกิจกับสุขภาพนะอาจารย์วงการบันเทิงไม่ถนัดใช่ไหมอาจารย์
ฮะ ฮะ ฮะฮะแล้วมันก็ประเมินยากเรื่องแบบนี้ไม่ได้นึกฝันมาก่อนเลยนะครับ
นะจะเจอดราม่ากันแบบกลางเวทีออสการ์แบบนี้เหมือนกันแต่ก็กลายเป็นประเด็นนะอาจารย์จริงๆเราเป็นประเด็นทางสังคมในหลากหลายมิติมากๆที่คนเอามาพูดกันทั่วโลกเลยก็อาจจะทำให้ ความเครียดเรื่องยูเครนซาลงไปได้นิดนึงนะใช้วิลสมิธมาขโมยซีนแทน
<laughs> ครับ
วันนี้อาจารย์อยากจะคุยเรื่องยูเครนกับโควิดอาจารย์จะคุยเริ่มด้วยเรื่องอะไรก่อนดีคะอาจารย์คะ
ยูเครนอาจจะไม่ได้คุยเยอะนะครับเป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อเนื่องไปแต่อย่างที่เรียนก็คือ ในเรื่องของยูเครนเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ยังยืดเยื้ออยู่แล้วผมยังคิดว่าอย่างไงเขาก็รบกันไปเจรจากันไปอันนั้นน่าจะเป็นประเด็นที่เราคุยไปแล้วเมื่อเช้านี้นะครับ
ค่ะใน News from Home ค่ะ
ถามว่าในที่สุดแล้ว สงครามตรงนี้จะยุติไหมคงต้องยุติและยุติด้วยการเจรจาแต่ผมคิดว่าสิ่งที่น่าสนใจกว่าเนี่ยก็คือเรื่องของการปรับความสัมพันธ์ของ ระบบเศรษฐกิจโลกนะครับ
อืมค่ะ
คือชัดเจนเลยเมื่อ ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผู้อำนวยการของนาโต้เขาพูดชัดๆเลยว่าเขาบอกว่าสถานการณ์ปัจจุบันที่รัสเซีย weaponize energy
อืมค่ะ
เป็นสิ่งที่เขารับไม่ได้นะครับแปลว่ารัสเซียกำลังใช้
ค่ะ
สถานะที่ตัวเองเป็นมหาอำนาจด้านพลังงานเนี่ยเอาพลังงานมาเป็นอาวุธใช้กับยุโรป คิดว่าประเด็นนี้สำคัญมากเพราะว่าอันนี้แปลว่ายุโรปเขาจะต้องปรับเปลี่ยนทัศนะและปรับเปลี่ยนความสัมพันธ์กับรัสเซีย
ค่ะ
อย่างมหาศาลเลยคือพูดง่ายๆคือว่าภายใน5ปี10ปีเขาจะไม่พึ่งพาจะต้องไม่พึ่งพารัสเซียเรื่องพลังงาน
ค่ะ อืม
ซึ่งสำหรับรัสเซียเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นจุดที่เกิดความเสียหายกับเศรษฐกิจอย่างรุนแรงในระยะยาวเพราะรัสเซียตอนนี้หลักๆคือส่งออก พลังงานประมาณเกือบ 55% ของการส่งออกทั้งหมด แล้วการส่งออกเนี่ยประมาณ 30% ของ GDP ฉะนั้นคำนวณได้เลยว่า รัสเซียเนี่ยถ้าเกิดส่งออกพลังงานไม่มีลูกค้าหรือมีลูกค้าที่ไม่ได้ดีเท่าเดิมเนี่ย ต้นGDP จะลดลงอย่างฮวบฮาบและถาวรเลย
อาจารย์แล้วเขาจะไปหา
ไม่แตกต่างจากประเทศครับ
อ่าให้จบก่อนค่ะอาจารย์คะ
มันจะไม่แตกต่างกับที่อยู่ๆประเทศไทยเนี่ย ภาคการท่องเที่ยวหายไปเลยครับ เพราะว่าความสำคัญของ
อืมค่ะ
การส่งออกพลังงานของรัสเซียผมคำนวณกลับมาเร็วๆเนี่ยนะครับใกล้ๆกับความสัมพันธ์ในการท่องเที่ยวสำหรับไทยกับ GDP ไทยเลยมันเหมือนกันอยู่ๆประเทศไทยที่เราผ่านมาเนี่ยเราเจออยู่ๆว่าปุ้ม การท่องเที่ยวหายไปเลย
เงินหายไปเลย
ของเขาเนี่ยถ้าเกิดยุโรปเขาทำตามที่เขาพูดนะครับ รัสเซียอยู่ๆเนี่ยรายได้จะหายไปเท่าๆกับเหมือนกับการท่องเที่ยวไทยหายไปเลย มันจะรุนแรงขนาดนั้น
อาจารย์แต่ว่าใน5 ปี10 ปีทางยุโรปจะไปหาแหล่งพลังงานมาทดแทนได้ทันเหรอคะอาจารย์จะทำได้เลยไงในที่สุดแล้วมันก็ ไม่ได้มีทางเลือกในเรื่องของการหาพลังงานได้ง่ายมากขนาดนั้นไม่ใช่เหรอคะอาจารย์
ทำมาแล้วครับสมัยก่อนถ้าจำได้จริงๆเนี่ย คุณศิริบูลอาจจะจำไม่ได้เพราะยังเด็กอยู่สมัยตอนปี 1980 เนี่ย ที่โอเปกตอนนั้นขึ้นราคาพลังงานสูงมหาศาลเลยนะครับ
ค่ะ
จนกระทั่งทุกประเทศในโลกบอกโอเคไม่เอาแล้วหาทางต่อสู้โดยการปรับเปลี่ยนการใช้พลังงานเนี่ยแล้วก็มีการแสวงหาพลังงานเพิ่มขึ้นทั่วโลกด้วยมันจะมีหลายๆปัจจัยพร้อมๆกันถ้าจำได้สมัยตอนนั้นเนี่ยนะครับ ตอนที่โอเปกเขากำลังดังสุดๆเนี่ย
ค่ะค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยเมื่อปี 1975 76 77 78 79 เนี่ย เขาจะคุมน้ำมันเขาจะเป็นผู้ผลิตน้ำมันประมาณ 60-70% ของทั้งโลกเลย 60-70% ของทั้งโลกเลย
ค่ะ
Market Share เขาเป็นประมาณนั้น พอหลังจาก 1980 เศรษฐกิจโลกตกต่ำรุนแรงมากแล้วทุกคนปรับเปลี่ยนนโยบายพลังงานหมดเลยเนี่ยมีการแสวงหาพลังงานเยอะแยะแม้กระทั่งประเทศไทยเราก็ช่วงชัชวาลช่วงนั้นจำได้ไหมครับเราก็ไป
ค่ะจำได้
จนเจอแก๊สธรรมชาติเลยคนอื่นทุกคนเจอแก๊สเจอโน่นเจอนี่เจอนั่นหมดเลยชั้นทางหนึ่งก็คือการลงทุนในการหาพลังงานแหล่งอื่นๆที่ไม่ใช่แหล่งรัสเซียในกรณีนั้นคือไม่ใช่แหล่งโอเปก ก็หลังจากนั้นเชื่อไหมครับว่าสัดส่วนของโอเปกเนี่ยลดทอนลงไปอย่างรุนแรง
อืม
จนกระทั่งโอเปกเนี่ยเหลืออยู่แค่ 20% ของตลาดโลก และราคาน้ำมันถ้าใครไปดูตัวเลขเห็นมันไหลลงมาตลอดเลยมันมาแตะที่
อืม
20 เหรียญต่อบาร์เรลมั้งตอนปลายศตวรรษที่แล้ว นะครับฉะนั้นโลกเนี่ยทำได้ภายใน
ค่ะ
10 ปีเนี่ยโลกทำได้ยุโรปก็น่าจะทำได้ ในกรณีนี้เขาอาจจะพยายามทำด้วยวิธีอื่นอย่างเช่น ชะลอการปิดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ อย่างเช่นไปใช้พลังงาน อื่นหมุนเวียนอื่นๆถามว่าแพงไม่แพงแต่อย่างที่บอกไงครับว่าท่านนาโต้เขาบอกว่าไม่ต้องการให้ถูกรัสเซียใช้พลังงานเป็นอาวุธเนี่ยมันเป็น incentive ที่ค่อนข้างที่จะ แข็งแกร่งมากในการทำให้เขาปรับเปลี่ยนนโยบายฉะนั้นเป็นไปได้จริงๆคืออันนี้เป็นประเด็นหลักอันหนึ่งเลย ที่จะต้องดูในระยะยาวในเรื่องของยูเครนผมจะบอกว่ายูเครนเนี่ยก็รบกันไปในสนามรบเจรจาก็เจรจากันไปแต่เรามาดูผลกระทบระยะยาว กับภูมิรัฐศาสตร์ดีกว่า
ค่ะอาจารย์
ซึ่ง มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจด้วยครับ
ทีนี้มันก็มีคน ส่งข้อมูลกันมากันไปเยอะแยะมากมายว่า จริงๆแล้วจะกลายเป็นว่าหลายๆประเทศในยุโรปเองเนี่ย ไม่มีความมั่นใจในค่าเงิน ของดอลลาร์สหรัฐจะหันมาสนใจค่าเงินอื่นๆเช่นของหยวนคือบอกว่ามีทั้งหยวนมีทั้งรูปีที่มาช่วย ประคองรัสเซียเอาไว้อยู่ แล้วก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยเริ่มมองหาค่าอะไรอะค่าเงินสกุลอื่นๆขึ้นมาอย่างการสำรองเงิน ในอะไรต่างๆเนี่ยก็รู้สึกว่ามันการใช้ดอลลาร์สหรัฐมันดูไม่มั่นคงอีกต่อไปแล้วอาจารย์ว่าเป็นไปได้ไหมคะถ้าอย่างนั้น
ตอบเร็วๆนะครับเป็นไปไม่ได้ในระยะสั้นผมจะพอพูดเลยว่าเป็นไปไม่ได้ผมจะมองต่างเป็นไปไม่ได้ นะครับ
อืม
อย่างเช่นล่าสุดที่เราคุยเมื่อกี้ไงครับ
ค่ะเพราะว่า
<laughs> ขนาดบาทยังอ่อนเทียบกับดอลลาร์เลยดอลลาร์ยังมีค่ามากขึ้นเลยในช่วงแค่2สัปดาห์ที่ผ่านมาเห็นไหมครับ
อืม
34 บาทกลายเป็น 34.7 แล้ว นะครับยกตัวอย่างแค่เงินบาทแล้วง่ายๆเนี่ยแหละเราไม่ได้ไปสู้รบตบมือใครเขาด้วยซ้ำไป
แต่
เงินรูเบิลเนี่ยร่วงไปหมดแล้วคราวนี้ เรื่องของเงินหยวนเนี่ยต้องถามนี้สมมุติเราบอกโอเค เขาจะไม่อยากใช้ดอลลาร์ เขาจะมาใช้ หยวนแทน ยากนะครับเพราะว่า ถ้ากลับไปดูตัวเลข จะเห็นว่า จีนเนี่ยค้ากับรัสเซีย
ค่ะ
บวก ส่งออกและนำเข้า 150,000 ล้านเหรียญต่อปี จีนเนี่ยค้ากับยุโรปกับอเมริกา 1.5 ล้านล้านเหรียญต่อปี 10 เท่า
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าตอนที่จีนจะค้ากับ ยุโรป ตอนที่จีนจะค้ากับ สหรัฐเนี่ย เราที่ว่ายุโรปเขาจะให้ใช้เงินอะไร เขาไม่ให้ใช้เงินหยวนหรอกจริงป่ะแล้วเขาถือว่าเขาเป็นประเทศใหญ่เขาเป็นลูกค้ารายใหญ่ของจีนน่ะ จีนเนี่ย ส่งออกสินค้ามาที่อเมริกา500,000 ล้านเหรียญสหรัฐ จีนจะบอกว่ายังไงจีนก็อยากได้ดอลลาร์ จริงไหมครับแค
อืม่
ส่งออกมาที่อเมริกาคนเดียวหรือส่งออกมาที่ยุโรปก็เหมือนกัน ถามจริงๆเถอะ จีนจะบอกเอาให้ยุโรปซื้อขายในเป็นหยวนเหรอเขาไม่เอาเพราะเงินหยวนเนี่ยมันจะเป็นเงินที่ตอนนี้ยังมีการควบคุมอยู่จำได้ครับว่า 7-8 ปีที่แล้วอยู่ๆค่าเงินหยวนอ่อนจีนทำ capital control ปิดห้ามแลกเปลี่ยนเลยใครจะไปกล้าถือ เงินที่อยู่ๆมี capital control ได้ นะครับ
อืม
ง่ายๆเลย ถ้า เงินหยวนดูดีจริง ไปดูในงบดุลของแบงก์ชาติทุกประเทศในโลกที่ว่าสัดส่วนของเงินหยวนในทุนสำรองมีเท่าไหร่ผมรับรองเลยตอนนี้มีไม่เกิน 2% ทั่วโลกเลย นะครับ ตราบใดที่ภาพยังเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ เงินสกุลหลักที่ทุกคนถือกันอยู่ก็ยังเป็นดอลลาร์ยังเป็นยูโรยังเป็นเยนยังเป็นทองคำ
อืม แปลว่าตัวแปรสำคัญก็ยังกลับมาเรื่องเดิมก็คือเรื่องพลังงานคือถ้าเกิดว่ายุโรปไม่มีทางเลือกอื่นยังไงต้องงอรัสเซียเนี่ยก็แปลว่ามันก็มีโอกาสทำให้สกุลเงินหยวน แข็งค่าขึ้นมา ได้
หยวนไม่ได้แข็งค่าขึ้นได้แข็งไม่ได้เพราะว่า จีนก็ไม่อยากให้เงินหยวนแข็ง
หมายถึงว่าใช้เงินเป็นเงินสำรอง เป็นใช้เป็นเงินสำรองมากขึ้นได้ไหม
ไม่รู้จะใช้ทำไมอะครับสำรองเป็นหยวนทำไมในเมื่อค้าขายส่วนใหญ่ค้าขายกับยุโรปค้าขายกับอเมริกาตอนนี้การค้าขายส่วนใหญ่ก็ยังค้าขายอยู่ในสองประเทศหลักนั้นใช่ไหมครับสองกลุ่มหลักนั้น ส่วน อินเดียเนี่ยรูปีนี่ยิ่งไม่มีอนาคตเลยนะ
ไม่มีอนาคตเลย
กลับไปดูเลยครับรูปีสมัยผมเด็กๆเนี่ย1 บาทเท่ากับ3รูปีเอ้ยโทษตอนนั้น3 บาทเท่ากับ1รูปีตอนนี้ประมาณ1 บาทเท่ากับ5 6 7รูปีมั้งเขาคงค่าเงินก็อ่อนมาตลอดเลยอ่ะ
ขยับไปนิดเดียว อืม
ไม่ไหวอะมั้งเราลองกลับไปดูผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้อัตรา1 บาทแลกได้กี่รูปีนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือ GDP ของอินเดียซึ่งประชากรตั้งพันล้านคนใน GDP ยังเท่าๆกับแค่เยอรมันประเทศเดียว นั้นเงินสกุลจะเป็นเงินสกุลคุณจะเป็นเงินสกุลหลักของโลกไม่มีทางเลยครับ
อืม อืม
เยอรมันยังต้องเลิกใช้ดอยช์มาร์กมาใช้ยูโรเลย
อืมอืม
ฉะนั้น ถ้าไปดูตัวเลขจริงๆคือเวลาเราพูด ลอยๆเราพูดได้ง่ายครับแต่ถ้าไปดูข้อมูลลึกๆจริงๆแล้วเนี่ยจะรู้ว่ามันไม่
ค่ะ
work ครับ
อืม อืม
ถ้าให้เราตอบคำถามเขาก็จะบอกว่ามันไม่ work
มันไม่มีมันไม่
นะครับแต่ถามว่าในระยะยาวอเมริกามีสิทธิ์ไหมที่อาจจะโค่นดอลลาร์ของตัวเองมีสิทธิ์ถ้าไป sanction คนอื่นบ่อยๆก็จะต้องหาทางหนีทีไล่เนี่ยความนิยมในดอลลาร์มันก็จะลดลงเพราะดอลลาร์เนี่ยเพราะว่าอเมริกาเพิ่มความเสี่ยงของการถือดอลลาร์ถ้าเกิดคุณอเมริกาเกิดเหม็นหน้าคุณขึ้นมาคุณโดนอันนั้นถามว่ามีไหมมี risk เกิดมี risk premium ในการถือดอลลาร์เพิ่มขึ้นไหมจากพฤติกรรมของอเมริกามี นะครับแต่ถามว่าอันเนี้ยมันพอที่จะโอ้โหจะทำให้เราเปลี่ยนไหมคำตอบคือถ้าคุณไม่เอาดอลลาร์วันนี้ถ้าคุณไม่เอายูโรวันนี้คุณจะใช้อะไร
อืมค่ะ อืม
มันไม่มี มันไม่มีครับจริงๆแล้ว
อืม
เงินที่ควรจะมาล้มดอลลาร์ได้ในหลักการที่ดีที่สุดคือยูโรจริงหรือเปล่า
ค่ะใช่
ถ้ายูโรยังล้มดอลลาร์ไม่ได้ทำไมหยวนจะล้มได้ไทยรูปีจะล้มได้ไม่มีทางเลยเพราะขนาด ความ ศักยภาพของเงินสกุลสองอันเนี้ยยังเทียบยูโรยังไม่ได้เลยแล้วยูโรก็ยังล้มดอลลาร์ไม่ได้
เอ๊ะอาจารย์แล้วถ้ากลุ่มบริกส์เขารวมตัวกันสร้างสกุลเงินขึ้นมาใหม่น่ากลัวไหม
โอ้โห ผมรับรองเลยครับ ไม่มีทางทำได้
ไม่มีทางเลยเหรอคะ
เพราะว่าโอ้โหแขกเจอกับบราซิลเท่านั้นแหละคุยกัน เถียงกันหูดับตับไหม้เลยผมเคยไปชม แกดยูรุกวัยราวนะครับโอ้โหฟังสองประเทศนี้เขาพูดนะครับ พูดกันคนละ3-4 ชั่วโมงสบายเลยไม่จบอะครับ
ไม่ได้ข้อสรุป
ไม่ต้องกลัวเลยครับไม่มีทางเลยครับ ในบริกนี่คือบริกคือบราซิลใช่ไหมคือรัสเซียคืออินเดียใช่ไหมคือจีนใช่ไหมครับ
อืม ใช่ เดียใช่ใช่ค่ะใช่
ไอ้บราซิลกับอินเดียเนี่ยนะรับรองเลยครับเรียบร้อยเลยครับ
เอาแค่สองประเทศนี้ก็รวมกันไม่ได้แล้ว
ผมเคย โอ้โห ลองถ้าใครมีประสบการณ์นะครับ พวกใครที่เรามีประสบการณ์ประชุม พหุภาคีเนี่ยเราจะรู้เลยโอ้โหสองประเทศนี่พอเขาลุกขึ้นยืนพูดนี่ ใจหายเลยว่ามันจะหายไปชั่วโมงหนึ่งหรือ2 ชั่วโมงอะครับ
นั่งฟังเฉย
ใช่ครับ ไม่ต้องกลัวเลยครับยากมากๆครับ
ๆอืม อืม
ฉะนั้นไม่มีหรอกครับไม่มีหรอกการจะรวมตัวกันให้ใช้เงินสกุลหลักเนี่ยอย่างเช่นยูโรตอนนั้นถือว่าเก่งมากนะครับตอนที่ทำยูโรขึ้นมาเนี่ยนึกภาพสิครับประเทศพวกนั้นเขายอมยุบ เงินสกุลของเขาซึ่งหลายๆประเทศเนี่ยจะมองว่าเงินสกุลของตัวเองเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเป็นอีโก้ของประเทศเลยนะ
สกุลตัวเองใช่ อ่าใช่ใช่ใช่
เขายอมล้มอีโก้ของตัวเองเพื่อจะมาตั้งยูโรที่ถือว่าเก่งมากแล้วนะครับ เรานึกภาพในอินเดียเนี่ยนะเขาจะยอมล้มอีโก้ตัวเองไปถือเงินสกุลอื่นเนี่ยผมนึกไม่ออกเลยครับหรือบราซิลก็ตาม
อืม อินเดียเนี่ย อินเดียเนี่ย ไม่แน่ใจแต่ว่าจีนล้มหยวนก็ ไม่น่าจะนึกออกมาเลยเนาะ
ไม่มีทางเลยไม่มีทางเลยไม่มีทางเลย
พูดถึง
ไม่มีทางเลยฮะ นะครับจีนยิ่งจีนเนี่ยอีโก้จะยิ่งสูงสุดใช่ไหมครับเพราะว่าจีนเนี่ยจะเป็น
อืม
GDP ที่ใหญ่สุดในกลุ่มนั้นเลย ฉะนั้นจีนก็จะบอกได้ทุกคนมาถือหยวนหมดเลยอ่ะแค่เนี้ยบราซิลก็จีนละอินเดียจีนแน่นอนเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
อืม ค่ะอ๋อยาก
ยากมากเลยแล้วต้องตั้งแบงก์ชาติที่เป็นแบงก์ชาติที่ครอบทั้งห้าประเทศนั้นน่ะเท่าทั้งสี่ประเทศนั้นน่ะ
อืม
จริงๆแล้วมันต้องมีเซาท์แอฟริกาอีกตัวหนึ่งคือ5 ประเทศบริกส์ใช่ไหมครับ
อ่า ค่ะ
โอ้โหนึกภาพที่คุณไปตั้งแบงก์ชาติที่มีอำนาจเหนือทั้ง5ประเทศนี้เนี่ย นะครับคุณเคยเจรจากับคนอินเดียแล้วเจรจาชนะเขาไหมล่ะคุณต้องอยู่เหนือเขาแล้วนึกไม่ออก
อืมอืม ค่ะ
แต่ไงสงสัยว่าเราคงไม่ได้คุยเรื่องโควิดแล้วนะเวลามันให้หมดแล้ว
คุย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  คุยค่ะอาจารย์เอาคุยเรื่องโควิดไหนๆยูเครนตอนแรกเราก็จะคุยยูเครนนิดเดียวนะเลยไปกันยาวคุยเรื่องกลับมาเรื่องโควิด
ครับ
ดูตอนแรกก็ยังคิดว่าสถานการณ์มันดูจะคลี่คลายนะอาจารย์แต่พอมีข่าวมาว่ามีคนติดไปเดือนหนึ่งหายไปแล้วกลับมาติดอีกแล้วก็ดูมันติดกันเยอะมากเลยนะอาจารย์ก็เลยรู้สึกว่าคือมันก็น่ากังวลแล้วคนตายก็เยอะเยอะขึ้นกว่ารอบไหนๆนะอาจารย์รอบสี่นี้คนตายเยอะทีเดียว
ครับ คือผมเอาตัวเลขมาให้ดูเร็วๆนะครับแล้วเราขอขึ้นหน้าแรกเลยนะครับณวันนี้เดี๋ยวนี้เนี่ยทั้งโลกเนี่ยมีผู้ติดเชื้อรายใหม่วันละประมาณ 1.85 ล้านคนฉะนั้นเยอะมากนะครับแต่ก่อนเคยพีคที่
ค่ะ
3.8 แต่ตอนนี้ 1.85 ก็ไม่น้อย งั้นผู้ติดเชื้อมีเยอะและปัจจุบันมี
ค่ะ
active case อยู่ประมาณ 59 ล้าน active case ไอ้59 ล้าน active case เนี่ย แปลว่านี่แหละคือบ่อเกิดของการกลายพันธุ์เนี่ยแหละ นึกออกไหมว่าเวลากลายพันธุ์ต้องกลายพันธุ์จากประชากรที่ติดเยอะๆเนี่ยฉะนั้นโอกาสที่มันจะมี variant ใหม่ๆเนี่ยเกิดขึ้นได้แน่เลยถ้ามีทั้งโลกติดกันทั้ง 58 59 ล้านคน นั่นคือความเสี่ยงที่ทำไมโอมิครอนถึงกำลังกลายพันธุ์เป็น BA 2.1 2.2 แล้วมันเริ่มเก่งขึ้นไปเรื่อยๆความเสี่ยงตรงนี้ยังมีค่อนข้างสูงมากผมคิดว่านะครับนี่คือภาพรวมของโลกทีนี้ถ้าดูหน้าต่อไปของไทยเนี่ยจริงๆของไทยน่ากลัวกว่าเพราะว่าของไทยเราตอนนี้อัตราการติดเชื้อรายใหม่สูงกว่าเดิมของโลกเขาไม่ได้สูงกว่าเดิมนะของเดิมเขาเคย 3.8 เขาเหลือ 1.85 ของเราเนี่ยเดิม 2.3 ตอนนี้เป็น 27,000 25,000แล้วไม่รวม
อือฮึ
ATK ซึ่งจริงหนักกว่าเดิมเยอะฉะนั้นของเราเนี่ยจริงๆแล้วติดเยอะกว่าเดิมเยอะเลยแล้วก็ active case แล้วก็สูงขึ้นจากเดิมเคย
ค่ะ
active case 215,000 เคสเนี่ยตอนนี้กลายเป็น 240,000 แต่ว่ารัฐบาลบอกว่า เจอแจกจบแล้วคุณไปดูแลตัวเองแต่ว่ามันเป็น active case อยู่ซึ่งเป็นภาระและเป็นความเสี่ยง ของระบบใช่ไหมครับเพราะว่า
ค่ะ
โอกาสจะติดมันก็เพิ่มขึ้นผมกลับไปดูอัตราการเสียชีวิต fatality rate ก็คือเอาจำนวนผู้ตายหารด้วยจำนวนผู้ที่ติดเชื้อนะครับของเรามันขยับขึ้นอีกแล้วนะครับวันที่24เดือนมีนาคมเนี่ย 0.77% หมายความว่าใน
อืม
1,000 คนตาย 0.7 คน
ค่ะ
0.77 คนเนี่ย ผมเคยไปบอกว่าโอ้โหอังกฤษนี่ห่วยมากเลยตายกันเป็นเบื่อเลยเนี่ยก
ใช่ใช่ตอนนู้น
ลายเป็นว่าที่อังกฤษ fatality rate 0.8 นะครับไม่ได้ต่างจากประเทศไทยแล้วนะ
ใกล้กันมาก
ใกล้กันมากแล้วนะ แสดงว่าของเราเนี่ย ผมคิดว่าความไม่กลัว โควิดเนี่ย มันเกิดขึ้นแล้ว แล้วทุกคนอยากจะกลับไปใช้ชีวิตปกติ ทุกคนอยากจะไป อยากจะมีอิสระอยากจะทำอะไรให้มันฟื้นฟูเศรษฐกิจของตัวเองและของประเทศ โดยจนกระทั่งไม่กลับไปดูตัวเลขนะครับ ว่าจริงๆตัวเลขมันยังไม่ค่อยจะน่าไว้ใจเท่าไหร่
ค่ะ
อันนี้ ที่อยากจะมาคุยวันนี้เรื่องนี้ก็เพราะว่าเราใกล้ที่จะมีสงกรานต์แล้วเราคงจะไปมาหาสู่ผู้ใหญ่อะไรกันเนี่ย
สงกรานต์ใช่
ตอนนี้สิ่งที่น่ากลัวคือฉีดเข็ม 3 ในกลุ่ม 608 เนี่ย ทั้งประเทศไทยเนี่ยมีแค่ 51.5% แค่ 51.5% เป้าเนี่ยจะบอกว่าจะใช้ฉีดได้
ค่ะ
70% ภายในปลายเดือนนี้ ซึ่งเป็นไปไม่ได้แล้ว เพราะว่าเขาบอกจะฉีดให้ได้ต้องฉีดวันละ 300,000 โดส แต่ตอนนี้ฉีดแค่ 100,000 โดส ฉะนั้นเป้าเนี่ยไม่ได้แน่แล้ว นะครับกลุ่ม
3 วัน 3 วันก็หมดเดือนแล้ว
ไม่มีทางกลุ่ม 608 คืออะไร คือคนอายุ 60 ขึ้นไป
ค่ะ
และคนที่มี 7 โรคบวกกับคนที่สตรีที่ท้อง 7 โรคที่ว่าคือทางเดินหายใจเรื้อรัง หัวใจและหลอดเลือด เป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด เป็นโรคไตวายเรื้อรัง เป็นโรคหลอดเลือดสมอง โรคอ้วน โรคมะเร็ง และโรคเบาหวาน คนส่วนใหญ่ที่เสียชีวิตที่ผมพยายามไปติดตามสถิติเนี่ยจะมักจะ 60 หรือมากกว่า และมี1ใน 7 โรคนี้พร้อมๆกันไปด้วย เพราะคนสูงอายุส่วนใหญ่มักจะมีโรค1ใน 7 นี่อยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ ฉะนั้นผู้ที่เสี่ยงมากๆก็คือกลุ่ม 608 ซึ่งอย่างที่บอกในตอนนี้ฉีดแค่ 51.5% ทั่วประเทศไทย เท่านั้นเอง นะครับ อันนี้เป็นความเสี่ยง
แล้วก็ไปรับเชื้อมาจากลูกหลานเนี่ยแหละ เพราะท่านไม่ได้ไปไหนแล้วก็รับเชื้อมาจากคนที่ออกไปข้างนอกแล้วก็ติดแล้วก็เอากลับมาที่บ้าน
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับซึ่งผมถึงเล่าให้ฟังเรื่องนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีสงกรานต์และสงกรานต์ก็คือตอนที่เราจะมักจะเดินทางไป
อืม ใช่ กลับบ้าน
ใช่ครับ
เอากลับไปหาปู่ย่าตายายที่บ้านนี่แหละจะเอาโรคไปด้วย
บางที่ในบางจังหวัดเนี่ยน่ากลัวที่สุดกว่าอีก เพราะว่าบางจังหวัดเนี่ยอย่างเช่นจังหวัดในภาคใต้ส่วนใหญ่เนี่ยฉีด 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ
อืม
แล้วก็แม้กระทั่งจังหวัดอย่างในภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยอย่างเช่นบึงกาฬหนองบัวลำพูหนองคายสกลนครอำนาจเจริญพวกนี้ผมไปดูตัวเลขนะฉีดไม่ถึง 30% ทั้งหมดเลย นะครับฉะนั้นที่บอก 50% นั่นส่วนใหญ่มันอยู่ในกรุงเทพกับจังหวัดปริมณฑลนะครับ นั้นส่วนใหญ่แล้วจริงๆฉีดน้อยมากว่าอันนี้เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงคราวนี้อยากจะข้ามมาดูหน้าสุดท้ายให้ดูว่าทำไมผมถึงพูดถึงเข็ม3เพราะว่ามันมีงานวิจัยบอกว่าขนาดเข็ม3ยังเอาไม่ค่อยอยู่เลยนะครับและหน้าก่อนหน้าสุดท้ายใน
ค่ะ
presentation เนี่ย เขาเป็นงานวิจัยซึ่งเพิ่งตีพิมพ์เมื่อวันที่2มีนาคมของเดือนนี้นะครับNew England Journal of Medicine เป็นการไปดูคนที่ติดโอมิครอนคนที่ติดเดลต้าแล้วก็เทียบกับคน control คือคนไม่ได้ติดเลย 1.5 ล้านคนเนี่ย ข้อมูลเป็นอย่างนี้ครับ ฉีดแอสตราไปสองเข็มแล้ว ไปสองเข็มแล้วนะครับผ่านไป20สัปดาห์ไม่คุ้มครองการติดเชื้อเลย
ค่ะ
แอสตราหลังจาก5เดือนไม่มีประโยชน์เลย
อืม
หรือไฟเซอร์ไปแล้ว2ช็อต ผ่านไป25สัปดาห์ก็ประมาณ6เดือนเนี่ยก็คุ้มครองแค่ 8.8% จากการติดเชื้อนะครับแต่ว่าทำให้ไม่ตายไม่เสี่ยงแต่ว่าทำให้
ค่ะ
8.8% แค่นั้นเองคือ
น้อยมาก
มันไม่เหลือแทบจะไม่เหลือนั่นเขาก็เลยมาดูว่าถ้าอย่างนั้นถ้ามี
ไม่ถึง 10% เลยเออ
booster shot แล้วเป็นยังไง booster shot ของเขาที่เขาดูข้อมูลคือ boost ด้วยไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาซึ่งข้อดีคือมันตรงกับประเทศไทยของเราจะ boost ด้วยไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาทั้งสิ้น
ค่ะ
แต่พอดูแล้วไม่ว่าจะไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาเนี่ยหลังจาก10สัปดาห์แล้วนะครับที่ boost ไปแล้วเนี่ย10สัปดาห์ไปแล้วคือประมาณ2เดือนครึ่งเนี่ย ภูมิคุ้มกันเหลืออยู่ประมาณ 45% สำหรับไฟเซอร์ แล้วอยู่ที่ประมาณแค่
อืม
60 กว่าเปอร์เซ็นต์สำหรับโมเดอร์นา ฉะนั้นขนาดฉีดโดส3แล้วผ่านไป10สัปดาห์เนี่ย
เนี่ย
คุณก็ คุ้มครองแค่ประมาณครึ่งเดียวเท่านั้นเอง
เนี่ยหญิงอ่านข้อมูลเมื่อเช้าอาจารย์ธีรวัฒน์ศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัฒน์เหมจุฑาที่ท่านเป็นผอ.โรคศูนย์โรคอุบัติใหม่ที่จุฬาท่านก็ส่งข้อมูลมาให้หญิงนะท่านบอกว่า วัคซีนที่ฉีดไม่ว่าจะเป็น3เข็ม4เข็มถึง5เข็มก็ตาม จะป้องกันการติดเชื้อได้ไม่นานนักอยู่เพียงประมาณ2เดือนอาจารย์
ใช่ครับ8สัปดาห์ครับ
3 4 5 2 เดือน
ใช่ ใช่ ใช่ฮะ
เท่านั้นเลยค่ะ
ใช่ฮะ
คนติดเชื้อมาก่อนในปีนี้สามารถติดเชื้อได้ใหม่แม้ว่าภูมิจากการติดเชื้อจะดีกว่าที่ได้จากวัคซีนก็ตามดังนั้นจะเห็นว่าการติดใหม่ได้ภายใน1 ถึง 2 เดือนเป็นต้นไปเหมือนกับที่
ใช่
ติดเพิ่งหายมาเดือนหนึ่งแล้วก็ติดใหม่
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจเลยครับ
โอ้เพราะฉะนั้นจริงๆ แล้วฉีดเข็มเขาก็ถึงมีคนที่คิดอย่างนั้นนะ2เข็มก็พอแล้ว3 4 5ไม่ต้องหรอกเพราะ2เข็มหรือ3เข็มมันก็พอๆกัน
ผมคิดตรงกันข้ามเลยครับเพราะว่าฉีดก็คือขึ้นอยู่กับแต่ละคนถ้าคนไหนโชคดีฉีดแล้วไม่ได้มีผลข้างเคียงมาก
ก็กลัวผลข้างเคียงจากวัคซีนมากกว่า ค่ะ
ในกรณีนั้นเนี่ยทุกครั้งที่ฉีดเนี่ยคุณจะได้นึกว่า นึกออกใช่ไหมครับว่าพอฉีดเข็ม3ปั๊บคุณก็ได้ป้องกันไป10สัปดาห์ประมาณ แล้วคุณฉีดเข็ม4คุณก็ได้อีก10สัปดาห์
อืม
แล้วฉีดเข็ม5คุณได้อีก10สัปดาห์คือถ้าคิดแบบนั้นเนี่ย มันก็สามารถที่จะขยายไปได้30 สัปดาห์คิดง่าย
หก หกหกเดือนครึ่งปีอ่ะ6 เดือน
ๆ6เดือนถามว่าดีกว่าไหม ก็อาจจะดีกว่าสำหรับคนที่ไม่ได้กลัววัคซีนแล้วก็ฉีดแล้วไม่ได้แพ้จริงไหมครับพูดตรงๆคือส่วนตัวผมก็จะทำอย่างนั้นเพราะว่าผมไม่แพ้ แต่ว่าถามว่าคนใครจะมองอีกขาหนึ่งก็ได้ว่าอ้าว10
อืม
สัปดาห์ไม่คุ้มหรอกโอ้โหฉีดไปที่เจ็บปวดแขนปวดหัวปวดตัวไปทั้ง2 วัน
เป็นไข้เออ
ใช่ก็เป็นไปได้ผมคิดว่ามันถึงยากในเรื่องนี้จะเป็นเรื่องยากคราวนี้คนจะถามอ้าวถ้าอย่างนั้นเขาจะ ปรับสูตรวัคซีนมาให้ป้องกันได้ไหม ผมจะเดาว่าเขาจะไม่ทำ เพราะว่าหลายคนที่รอแล้วก็รอเล่าใช่ไหมครับยังไม่มาสักที
ก็เหมือนที่ใช่ถูกต้อง
เพราะว่าความที่มันกลายพันธุ์เร็ว เขาก็นึกว่าเดี๋ยวเขาปรับสูตรไปแล้วเดี๋ยวมันก็ไม่
ค่ะ
work เพราะเดี๋ยวมันกลายพันธุ์ใหม่อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ไงว่ามีอยู่59 ล้านคนที่เป็นอยู่ตลอดเวลาทั้งโลกเนี่ยเดี๋ยวมันก็กลายพันธุ์เร็วมากเพราะมีเหยื่อที่ให้มันกลายพันธุ์ได้ตั้ง59 ล้านคนผมคิดว่าเลยปัญหาก็คืออย่างนี้เลยครับ จำได้ว่าบริษัทยาเคยบอกเอ้ยเดี๋ยวจะทำสูตรใหม่มาแล้วก็ไม่ทำสักที สาเหตุเพราะอย่างนี้ครับ เวลาจะทำสูตรใหม่ผมคิดว่าใช้เวลาอย่างเร็วสุดเนี่ย3 เดือน แล้วต้องใช้เวลาประมาณ3 เดือนเพื่อจะขออนุมัติอย.
ค่ะ
รวมกัน6 เดือน6 เดือนก็กลายไปแล้วกลายพันธุ์มาแล้วใช่
มาใหม่แล้วกลายพันธุ์ใหม่อีกแล้ว
ก็เลยบอกโอเคไม่คุ้มแล้วถ้าอย่างนั้น
ไม่ทำดีกว่า
ผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นครับ
หญิงยังคิดว่าเขาเสียดายวัคซีนที่เขาผลิตมาแล้วเหลือก็เลยขายซะให้หมดก่อนแล้วค่อยทำใหม่
ผมคิดว่าไม่เสียดายถ้าของใหม่มี demand แต่ถ้าเกิดทำของใหม่มาพอเอาเดทไปแล้วมันกลายพันธุ์ไปแล้วเนี่ย
อ่า
ก็ลำบากเพราะฉะนั้นผมคิดว่า
ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้ดูแลตัวเองเท่านั้นค่ะวัคซีนก็อาจจะช่วยไม่ได้มากนะเพราะฉะนั้นก็เว้นระยะห่างรักษาความสะอาด
ครับ
สำคัญมากๆเลยนะอาจารย์แล้วก็หาอะไรทานสมุนไพรอะไรก็ว่าไปในการที่จะดูแลปกป้องตัวเองนะคะอาจารย์ขอให้ทุกคนสุขภาพดีรอดปลอดภัยและกลับมาพบกันหลังสงกรานต์ได้อย่าง มีความสุขสุขภาพแข็งแรงวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะอาจารย์
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะสุขภาพแข็งแรงนะคะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับทุกท่านด้วยครับ
และนี่คือรายการช่วยคิดช่วยทำค่ะอาจารย์ดร.สมบูรณ์สายเชื้อดิฉันสิริบูรณัฐพันธ์หมดเวลาต้องลากันไปก่อนแล้วถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมคิดว่ารายการเป็นประโยชน์นะคะก็ช่วยกดไลค์ให้กำลังใจกันกดแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมกันและถ้าอยากชมรายการตอนต่อไปก็กด Subscribe ด้วยวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ช่วยคิดช่วยทำโดยเฟอร์เมนเต้ชาหมักคุณภาพดีดื่มง่ายได้ประโยชน์
เริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยเฟอร์เมนเต้เฟอร์เมนเต้ประกอบด้วย DSL และ EGCG เฟอร์เมนเต้มีวิตามิน B1 มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของหัวใจ มีวิตามิน B2 ที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทเฟอร์เมนเต้คัดสรรส่วนประกอบจากวัตถุดิบธรรมชาติ
ต้อนรับสงกรานต์ด้วยเฟอร์เมนเต้ Family Set ซื้อชุดเฟอร์เมนเต้พร้อมพวงกุญแจปันรักเพื่อมอบให้คนที่คุณรักในราคาเพียง 1,299 บาท ตั้งแต่วันที่ 16 มีนาคมถึง 30 เมษายน 2565 เฟอร์เมนเต้รสชาติดีมีประโยชน์
ถึงแม้ว่าต้องทำงานตลอดทั้งวัน แต่หญิงให้ความสำคัญกับการดูแลเอาใจใส่ตัวเองเสมอค่ะ หญิงดื่มเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ ชาขาว ชาเขียว ผสมสมุนไพร หอมละมุน ดื่มง่าย ชาขาวผสมสมุนไพร ตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์